ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่อนพิสุทธิ์สมณเณรทั้งหลายในวันนี้ก็มาฟังกันถึงเรื่องบารมีสิบคือวันนี้คงเป็นทานบารมีตามเดิม <c oughs> แต่ว่าก่อนที่จะฟังเรื่องทานบารมีก็มาคำนึงถึงอารมณ์นี้กันสิก่อนเป็นการตัดอมายภูมินั่นก็หมายความว่า ถ้าเราตายคราวนี้บาปกรรมใดๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วก็ดีจะไม่ยอมให้กฎของกรรมทั้งหลายเหล่านั้นนำเราสู่ลงสู่อบายภูมิก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาได้เกินคนที่เกิดมาในโลกที่ไม่เคยทําบาปนั้นไม่มีต้องมีทุกคนแต่ว่าบาปนี้เราหักล้างไม่ได้มีทางเดียว คือทาบุญหนีบาปการทําบุญหนีบาปเรื่องแรกก็คือหนึ่งให้คิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันต้องตายถ้าเราตายถ้ากรรมดีให้ผลก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้นถ้ากรรมช่วยผลก็ไปสู่ทุกติมีนรกเป็นต้นเราจะไม่ยอมไปอบายภูมิอาการที่เราจะหนีก็คือหนึ่ง ให้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์พ <c oughs> ิจารณาดูว่าท่านดีคนที่เรายอมรับนับถือไหมถ้าดีคนที่เรายอมรับนับถือก็ยึดคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งโดยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน แล้วก็บราการต่อไปทรงศีลตามสภาวะให้บริสุทธิ์ฆราวาสมีความสำคัญที่ศีลห้าสำหรับพิสุท์สมณเนมีความสำคัญในสิขาบทที่ต้องปฏิบัติพยายามปฏิบัติให้ครบถ้วนแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อทำความดีแล้วก็คิดตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ เป็นเทวดาหรือพรมเป็นสุขแต่ว่าสุขชั่วคราว <c oughs> หมดบุญวาสนาบาร,รมีก็ต้องลงมาใหม่เป็นมโลกทั้งสามรายการนี้เราไม่ต้องการเราต้องการจุดเดียวนั่นคือน,นิพพานตั้งใจให้ตรงและเพื่อน,น,นิพพานแล้วก็ทบทวนอารมณ์ไว้เสมอว่าเรามีความระมาดในชีวิตไหม เราเคยคิดไหมว่าวันนี้เราจะยังไม่ตายคิดว่าวันนี้เราจะยังไม่ตายแสดงว่าเราประมาทในชีวิตมากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอเราจะได้ประมาทในการปฏิบัติความดี แล้วก็ดูศิลของเราศีลบริสุทธิ์ไหมเราเคยปรามาทในคุณพระไตรสนาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือเปล่าพระสงฆ์หมายถึงพระที่ดีพระที่ดีข้างหน้าเลวข้างในแล้เเ็วๆทั้งนอกข้างในก็จงอย่ายอมรับนับถือเพราะเดี๋ยวจะเหมือนกับแม่แล้วก็น้องของท่านกับปีละ ท่านกัปปิละท่านเลวพาแม่และน้องสาวลงอเวจีมหานรกไปด้วยไม่ควรแล้วก็ดูอารมณ์ต่อไปว่าโลภความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมีในเราหรือเปล่าถ้ามีรีก,กำจัดอารมณ์ใจนั้นเสียอาการที่สองความโกรธความย่บาดขังใจเรามากหรือเปล่าพยายามลดมันเสียถ้าขังอยู่ ความหลงคิดว่าโลกนี้เป็นของเราร่างกายนี้เป็นของเรามีอยู่หรือไม่ถ้ามีกำจัดมันทิีงไปเสียรักษากำลังใจทีละน้อยๆเพื่อตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลงแต่จิตใจจริงๆให้ทรงไว้เสมอว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้แน่นแฟน้นมีศีลบริสุทธิ์จิตใจตั้งไว้เฉพาะปนิพาน <c oughs> การทำความดีทุกอย่างเราไม่หวังผลตอบแทนในชาติจุบัน <c oughs> และก็ไม่หวังเป็นเทวดาไม่หวังเป็นพรหมไม่นนยมในความเป็นมนุษย์ต้องการจุดเดียวคือนิพพาน <c oughs> ถ้ารณมอย่างนี้ทรงตัวเรามีหวังแน่นอนว่าตายคราวนี้และตายคราวต่อไปถ้าอย่าเพิ่งตายอีก ขึ้นชี้ว่าการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์รจฉันไม่มีสำหรับเราเราจะเดินไปเฉพาะจุดเพื่อหมายมุ่งตรงะนิพานธ์ <c oughs> สำหรับต่อไปนี้ก็มาคุยเรื่องทานบาร,รมีต่อไปสำหรับการให้ทานน่บรรดาเพื่อนพิสุสมณเณรทั้งหลายและก็ทุกท่านที่กําลังนั่งฟังอยู่ที่นี่ พยายามให้ทานตามนี้คือว่าระยะการให้ทานครั้งรแรกทานเนี่ยได้พูดไปแล้วว่ามีพรหมิหารสี่เป็นพื้นฐานคือเมตตาความรักกรุน,นาความสงสารแต่ว่าในตอนต้นๆกำลังใจเราอาจจะหวั่นไหวอยู่มากถ้าไปคิดว่าจะให้ทานกับคนที่เราไม่ชอบใจ หรือว่าทําให้เราไม่ชอบใจไว้ก่อนใจอาจจะไม่สบายเพื่อการให้ทานจะมีผลดีนะต้องมีเจตนาสามประการครบถ้วนนั่นคือหนึ่งก่อนจะให้ตั้งใจว่าจะให้ 2. ขณะให้อยู่ก็เต็มใจให้ 3. เมื่อให้แล้วก็มีความปลื้มใจมีความอิ่มใจว่าเราทำการสรงเคราะห์แล้วคือให้ทานแล้ว เ <c oughs> นี่ชื่อว่าเจตนาสามประการถ้ามีครบถทวนเมียนิสงมากแต่เรื่องอานิสง์นี่ก็ต้องดูบุคคลก่อนถ้าบุคคลผู้รับไม่บริสุทธิ์คือไหว้พระก็ดีคารวะก็ดีเน่งก็ดีถ้าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ทานล้วก็ลดผลทานล้วก็ลดเป็นหนึ่งในสาม ถ้าเราเองไม่บริสุทธิ์ก็ลดไปอีกหนึ่งถ้าวัตถุทานไม่บริสุทธิ์ด้วยเลยไม่มีผลกันเลยจะได้การให้เราต้องเป็นผู้บริสุทธิ์วัตถุทานก็ต้องบริสุทธิ์ไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงไม่ยืมไม่แย่งใครเข้ามาผู้รับทานเป็นผู้บริสุทธิ์จึงจะมีอนิสงส์เลิศ แต่สําหรับทานบารมีนี่เราต้องการตัดโลภะความโลภเพื่อหวังทําลายกิเลสให้สิ้นไประหวังนิพพานฉะนั้นการให้ทานเราอาจจะไม่เลือกบุคคลก็ได้แต่ได้ว่าต้องดูกันก่อนไม่ตอนแรกๆเล่ต้องเลือกถ้าไม่เลือกความผลมันจะไม่มีความหมายตั้งนี้พ่อไรก็ะพวาหนึ่ง ถ้าคนที่เราไม่ชอบใจ <c oughs> คิดว่าจะให้ทานเมื่อไรใจมันก็จะไม่เป็นสุขอารมณ์จะขุนมมัตอนนี้ในเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเว้นซะก่อนเว้นคนที่เขาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราให้เฉพาะบุคคลที่ไม่เป็นศัตรูกับเราต่อไปเมื่อความเมตตากรุณานมีความสูงขึ้น <c oughs> อารมณ์โคงเบกขาทรงตัวคือวางเฉยมันเฉยได้ในการคนอื่นแล้วก็ให้ทั้งทั้งที่คนที่เราชอบเราไม่ชอบก็ให้ความจริงการให้ทานแกสัตว์เดรัฉานนี่จะไปนึกว่ามีผลน้อยถ้าเราให้บ่อยๆมันก็เกิดผลมาก <c oughs> ยามให้เพื่อทําให้จิตให้เป็นสุขนี่ลักษณะการให้ทานต้องค่อยๆทำและรเดอีกประการหนึ่งการให้ทานคิดไว้เสมอว่าคนที่เราให้อย่าไปหวังการตอบแทนของเขาแต่ว่าบางคนให้แล้วกลับเป็นศัตรูกับเราเป็นการให้ให้กำลังกับโจรอันนี้ผมโดนมาเยอะแยะแล้ว ขณะที่พูดนี่ก็ยังมีอยู่ผู้ที่รับผลจากผมเองถ้าคิดเป็นเงินเป็นจำนวนแสนแสนไอ้คำว่ารับผลนี่หมายความเขาเกาะเงาของผมเอาไปหากินแต่ว่าคนประเภทนี้ก็ยังคิดค่าอยู่เวลานี้ที่พูดมาน,นี้ไม่ได้พูดให้พวกท่านเจ็บใจ ให้จำไว้อย่างเดียวว่าการให้ทานอย่าหวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบันต้องต้องคิดไว้ว่าเขาเป็นคนดีถ้าเขาจะเลวก็เป็นเรื่องเลวของเขาทำใจให้เป็นสุขคิดว่าเราให้ทานเพื่อความบริสุทธิ์ของจิตจิตจะตัดโลภะความโลภนี่เป็นลักษณะาการให้ทาน ด้การให้ทานมีอีกแบบหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตัดในเรื่องของมนางวิสาขามาหาบาสิกาว่าวีดาของท่านสอนท่านในขณะที่แต่งงาน <c oughs> ว่าหนึ่งเขาให้เราจรึงให้เขาไม่ให้จงอย่าให้และเขาให้หรือไม่ให้ก็ตามเราก็ให้ หมายความเขาไม่เขาให้เราจรึงให้เขาไม่ให้เราจงอย่าให้เขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้นั่นก็หมายความว่าในอันดับแรกต้องดูก่อนว่าคนใดที่เราให้ไปแล้วกําลังใจเรายังอ่อนยังมีรมหวั่นไหวเขาให้ความขอบใจค่ายความยินดีในเราเราจรึงให้ความสดชื่นจะได้มีกับจิต ถ้าเราให้เขาไปแล้วแต่เขาไม่ให้หมายความให้ไปแล้วกับประกาศตนเป็นศัตรูมีความกัตตัญญูไม่รู้คนคนคนประเภทนี้เราจงอย่าให้จะทําให้ใจของเราหวันว่นไหวทีี่ข้อสุดท้ายว่าเขาให้หรือไม่ให้เราก็ให้ใน,นก็หมายความว่าคนเขาอดอยากจริงๆมีความทุกข์ร้อนเราให้ เราให้โดยไม่คิดว่าเขาจะขอบใจหรือไม่ขอบใจเขาจะยินดีในเราต่อไปในเบื้องหน้าหรือไม่เป็นเรื่องของเขาเราให้เพื่อเป็นการเปลื้งทุกข์และให้เพื่อด้วยความเมตตาปราณีและตั้งจิตว่าเราให้อย่างนี้เพื่อเป็นการเปลื้งโลภความโลภในจิตของเราจิตเราจะได้สบายอย่างตัวอย่างที่บรรดาพวกเราทั้งหลาย และพวกท่านาท,นท,นาทนั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ญาติโยงพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่เราร่วมกิจกรรมมันหนึ่งกันมาหลายปีตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้หัวทรงมีพระราชดำรัสขอให้ตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุระกันดารแล้วก็ทํามาสิ่งเข้าสารไปแล้วเกือบหมื่นกระสอบ ความจริงถ้าคิดละเอียดก็เกินเหมือนกรบสอบแล้วก็มีผ้าผ่อนท่านสบายมีของใช้มีอาหารมียารักษาโรคคิดจริงๆแล้วตั้งแต่ปี2521มาถึงวันที่29มกราคม2527คิดแล้วเงินหมดไปเกินกว่าสิบแสนม่ค่าอาเงินเกินไปกว่าสิบล้าน การให้อย่างนี้เราไม่ได้หวังผลตอบแทนทุกคนพร้อมยินดีแ้วก็ยังให้กันอยู่การให้อย่างนี้ถือว่าเป็นการให้เพื่อตัดความโลภจริงๆให้เป็นการสงเคราะห์ถ้าจะพูดถึงอนิสงส์ก็คล้ายกับท่านเวนตะกาศเสศฐีในชาติรองลงไปก่อนที่จะขึ้นมาเป็นเวนตะกาศเศษฐีชาตินั้น มีวาระหนึ่งนิยะสามปีเกิดข้าวยากมากแพงผลแรงไม่ตกต้องตามดูการท่านถามบริหิตก่อนก่อนที่จะไปเฝ้าพระราชาท่านถามบริหิตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างถ้าบริหิตบอกว่าผมมีหน้าที่ในการพยากรณ์ผมก็ตรวจเช้ตาของประเทศตลอดเวลา หลังจากนี้ต่อไปสามปีข้าวจะยากมากจะแพงฝนจะแรง้งไม่ตกต้องตามดูการโรคคือความหิว <c oughs> ที่ไม่มีอาหารบริโภคจะเกิดขึ้นกับประชาชนจะมีความยากลำบากมากท่านกลับมาบ้านสั่งทำนาเป็นการใหญ่ตั้งช้างไว้ถึงหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าชางถ้าผมจำไม่ผิดนะจำนวนนี้ไม่แน่อาจจะหนึ่งหรือหนึ่งพันสองรอยยีสิบห้าชางผมจำไม่ได้ทำข้าวแล้วก็เอาเงินไปซื้อของท่านเป็นเศรษฐีซื้อข้าวใส่จนเต็มเตรียไมไว้กินในที่สุดข้าวทั้งหลายแล้วนั้นมันก็หมดหมดแ้ยังฝนไม่ตกเลยเกิดความลำบากมาก ต่อมาวันหนึ่งท่านไปเฝ้าพระราชากลับมาเข้าสารที่บ้านมาเลือท่านนานเดียวและคนที่บ้านนมีทั้งห้าคนที่ว่าห้าคนเพราะว่าตอนอดออดอยากท่านปล่อยให้คนรับใช้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้วกทาตไม่ต้องกลับมาอีกเมื่อข้าวดีอาหารดีจะกลับมาก็ได้ไม่กลับมาก็ได้ปล่อยไปอิสระ <c oughs> วันนั้น่ันหิวจัดมาบ้านถามพัญญาว่าข้าวมีไหมพัญญาก็ตอบว่ามีมีอยู่หนึ่งขนานท่านก็เลยบอกว่าถ้าเราต้มเรากินได้สองวันถ้าหุงกินในวันเดียวพัญญาก็บอกยังไงก็หุงเมื่อหุงข้าวขึ้นสุกกำลังจะกิน ก็พอดีมีพระบาเจกุทธเจ้าองค์หนึ่งท่านออกจากนิโรธสมาบัติท่านก็พิจารณาว่าวันนี้จะได้ใครเป็นผู้สงเคราะห์เราบ้างก็ทราบว,ว่าคนอดอยากกันมากร่างกายมันต้องการอาหารเวลาที่เข้านิโรธสมาบัติมันไม่หิวถ้าออกจากนิโรธสมาบัติมันหิว แล้วก็ร่างกายต้องการอาหารก็ต้องหาให้มันทราบโดยทิพกุยญญานว่าบ้านนั้นนั่นแหละคือบ้านทันเมนกาเษฐีชาตินั้นถ้าไปแล้วเขาจะถวายไม่ได้ข้าวมีทนานเดียวเขาก็ถวายจึงได้เหาะไปจากวกเขาขนาดมาต์ไปยืนอยู่พอร,รับบิณฑบาต <c oughs> ถ้าไม่ได้กายเสถียีเหงเข้าก็คิดว่าใชา่ก่อนเราทำทานไว้น้อย จึงต้องมาอดอยากอย่างนี้แล้วจะกินข้าวทน,นานเดียวประโยชน์ก็มีจะมีประโยชน์กับเราวันเดียวเท่านั้นถ้าเราใส่บาตรจะได้บุญใหญ่ต้องการบุญเพื่อชาติหน้าดีกว่าชาตินี้ยอมอดตายก็จึงเ้าข้าวไปใส่บาตรพระประเจับพุทธเจ้าพอใส่ไปได้ครึ่งหนึ่งพระประเจ้พุทธเจ้าก็สรงอา้าบาตรปิดบาตรบอกว่าพอได้โยม ท่านก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งพอขอรับผมมันเร็วมากใช่ก่อนให้ทานไม่น้อยชาตินี้ขอได้โปรดรับให้หมดไปเพื่อประโยชน์ของผมพระบัจจีโตกุตจ้าก็ทรงรับแล้วคนทั้งหมดก็ต่างคนต่างอธิฐานต้องการความร่ำรวยต้องการความเป็นสุขทั้งห้าคนแ่บรายกุพัญญาของท่านอธิษฐานว่า ทออำนาจบุญบารมีอันนี้ที่ใสบ่บาารกับพระบาเจกับพระธเจ้าเห <c oughs> มือนกับเวียงชีวิตลงไปในบาายกับพระบาเจกับพระธเจ้าเพราะว่าข้าวมันมีเท่าน,นั้นไม่กินก็ตายกันแน่ขอผลบุญบารมีอันนี้ในการต่อไปนะับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าข้าวปลาหารที่จะแจกแกบุคคลผู้ใดถุงเต็มหม้อ แล้วก็ตักออกไปแล้วให้มันแหวงแค่ทัพพีเดียวจะตักเท่าไรก็ตามทีข้าวจะเต็มหม้ออ,อยู่เสมอแหวงแค่ทัพพีต้นพระบัจเจพุทธเจ้าจะให้ให้พรวะยะฐาวริวหาและเอวังโหตุแปลความปรารถนาเสียงใดมีจงมีความปรารถนาสมหวังทุกประการแล้วท่างกับไปท่้นก็อธิษฐานจิตว่าเราคนจะทา ความดีนี้ให้ปลายกฏเกิดเศรษฐีระบุคลทุกคนท่านเหาะไปภูเขาขณนมาศท่านบันดานด้วยกำลังฤทธิ์ของท่านให้ทั้งห้าคนเห็นท่านไปตลอดเวลาพอไปภูเขาขณมาศแล้วก็มีพระพระพิเจษพุทธเจ้านับเป็นพันเข้ามารับบาตรจากท่านท่านก็ใส่บาตรพระพิเศพุทธเจ้าทุกองเต็มหมดข้าวในบาตรของท่านก็ไม่หมดท่านต่างคนต่างฉัน ทุกคนเห็นแบบนั้นก็ปลื้มใจว่าอำนาจก็งพระบเจพระพุทธเจ้าน้นมากมายนักต่อมาหันหน้าเข้ามาในบ้านท่านมหาสถีหิวแล้วก็หิวมากขึ้นใจมันอิ่มแต่ว่าท้องมันหิวยิ่งถามพัญญาว่าน้องไห้เข้าตังก้นหมอมันมีไหมพัญญาของทนก็แสนดีคำว่าไม่มีไม่เคยตอบ บอกมีเจ้าค่ะท่านก็นเลยว่าขอข้อตังค์งเงนเคี้ยวสักนิดแต่ฉันหิวแย่แล้ว <c oughs> ท่านยาก็ไปเปิดหม้อข้าวที่ไหนได้แทนที่จะมีแต่ข้าวตังข้าวสุกเต็มหม้อปรีด้วยอำนายของพอดปฏิเเพระุทธเจ้าเลยบอกนายโอ้โหข้าวเต็มหมอ้ออัศจรรย์จริงๆเมื่อกี้ยังคดหมดแล้วนะความจริงข้าวตังมันก็ไม่เหลือ ที่ท่านถามฉันฉันก็พูดแบบเอาใจคิดว่าจะเอาน้ําล้างหม้อให้ท่านบริโภคแต่วาที่ไหนได้ข้าวสวยแล้วก็มีสิ่นหอมมากนิ่มนวลได้เกินอ้อนร้อนกลุ่มมันก็สุกใหม่ๆแต่ความจริงหม้อไม่ได้ตั้งเตาเทศสีท่านเสรษฐีก็เรียกลูกชายลูกสะพ้ายทัดเชื่อในบุญไม่ยอมไปไหนมากินด้วยกันหมดกินหมดเสร็จเรียบร้อยแ,แล้วไอ้ข้าวมันก็ไม่ยอมยุก หม้อทั้งหม้อมันเต็มแล้วก็ร้อนอยู่อย่างนั้นไม่ต้องหุงใหม่เพราะไม่มีข้าวสารจะหุงกินได้แจกชาวบ้านบ้านไกลเดอนเคียงใครมาก็แจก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 กินกันจนอิ่มอิ่มแล้วอิมอ่มอีกอกี่เวลาก็ตามคนมาเท่าไหร่ก็ตามแจกกันดะคนในที่สุดในที่สุดคนทั้งบ้านทั้งเมืองก็ต่างคนต่างมาขอข้าวศกจากท่าน ท่านก็แจกทั้งวันทั้งคืนข้าวไม่ยอมหมดแว่งไปแค่ทัพีเดียวท่านบอกว่าอานิสงแจกไม่เลือกแบบนี้ทำให้ท่านเมรกาศเศรษฐีหนึ่งปัญญาของท่านหนึ่งลูกชายของท่านหนึ่งนวิสาขมหาวิทยาศาสสมัย,มยนั้นเป็นลูกสะพ้ายหนึ่งและในบุญทาสีซึ่งเป็นทาสหนึ่งมาเกิดร่วมกันอยู่ในบ้านเดียวกันอีก พ่อก็มาเป็นพ่อแม่ก็มาเป็นแม่ลูกชายก็มาเป็นลูกชายลูกสะใภ้ก็มาเป็นลูกสะใภ้ในบุญเธอดีฐานในสมัยนั้นมาขอเป็นทาสเขาต่อไปเธอก็มาเป็นทาสรับใช้แต่ที่มีวาสนาวารามีเป็นมหาเศรษฐีไม่ทรัพย์มากก็ไม่ยอมออกจากบ้านพอท่านมีนากาเศรษฐีเกิดขึ้นมาในคันมานดา รายกฏว่ามีแพะทองคำโตเท่าช้างบ้างธ่ามะบ้างนับเป็นพันตัวล้อมบ้านอยู่และมีสายไหมในปากอยากจะกินอะไรดึงพับออกมาเป็นขน,น,นมนมเอนยเป็นอาหารการบริโภคกินต้มกินแกงแบบไหนมีหมดตามต้องการต้องการภาพผ่ผอนทอนสบายก็ได้ต้องการเพชรนินจินดาก็ได้เงินทองเท่าไหร่ก็ได้เลยดึงกันใหญ่แค่แพะก็รวยแล้ว และทองคําโตเท่าช้างบางตัธรรมาบ้างเป็นพันตัวก็เหลือแหละ่ะ <c oughs> แต่กลับดึงได้เงินได้ทองได้แก้วแหวนจินดาอีกมันก็รวยกันใหญ่เลยเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ที่มีเงินนับไม่ได้นี่ละบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมนเณรและญาติโยมที่กําลังนั่งรับฟังอยู่การให้ทานในเบื้องต้นมันเป็นสุขอย่างนี้ นั่นหมายความถ้าเรายังไม่เข้าถึงนิพพานเพียงใดเราก็จะเป็นคนที่ไม่มีความทุกข์ในเรื่องวัตถุที่จะพึงใช้พึงกินจะมีความอุดมสมบูรณ์มากฉะนั้นตามที่บรรดาท่านทั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคตั้งใจบำเพ็ญทานบารมีการตั้งใจบำเพ็ญบันทานบารมีคิดไว้เสมออย่างนี้ พวกเรานี่คิดจริงๆนะจะมีอะไรเกิดขึ้นสังฆทานนี้เราถาวายสังฆทานกันวันยังค่ําใครไปใครมาก็สังฆทานสังฆทานอเมีสงเลิศพระพุทธเจ้าบอกเกิดกี่ชาติกี่ชาติความจนจะไม่พบสาธารณทานเราก็ทําทำตั้งแต่เชียงรายไปยันที่ไหนปะ ตะวันออกก็สุดจันทบุรีตะวันตกก็สุดกาญจนบ,บรุรีทิศใต้กับจุดใจุดจหลานนราธิวาสเราก็ทํากันทั่วหมดใครเขาอดที่ไหนเราไปที่นั่นต่างกําลังทั้งทังที่หน่วยของเราศูนย์สงเคราะห์นี้มีทุนน้อยแต่ว่ากาลังใจคนดีเวลาเกิดเรื่องมาทีต่างคนต่างร่วมกัน อย่างนี้คิดว่าองค์สมเด็จพระรง์ท่านคนจะตัดว่าทานของพวกเราคล้ายคลึงกับทานเขาธรมเณรกะเสษฐีถ้าบุญบาร,รมีของเรายังไม่เต็มเพียงใดเกิดกี่ชาติก็เข้าใจว่าเป็นอย่างท่านเณรกะเสษฐีแต่บุญบาร,รมีขเขาธรมเณรกะเสษฐีนั้นชาติอีกชาติเดียวขึ้นเกิดมาเป็นเณรกะเสดฐีท่านก็เป็นพระอริยเจ้าฟัฟางเทศจบเดียวเป็นปโสดาบันทั้งหมด เาบรรดาญาติโยมยเพื่อนพิสุทธิ์สมนเรพระบรมสาวกองค์สมเด็จพระบระมสุคติสัญาณบอกเวลาหมดแล้วคนลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ลผพูนุยงมีแดบรรดาท่านพุทธศ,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 ศาสนิกชนและเพื่อนพิสุทธ์สมเนรทุกท่านสวัสดี